ผู้ค้าและตัวแทนชาวบ้านในตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เตรียมเข้าพบกับเจ้าหน้าที่ปปช.เชียงใหม่วันนี้เพื่อขอให้ตรวจสอบหน่วยงานเจ้าของพื้นที่หน่วยงานที่ขออนุญาตจัดงานและผู้จัดงานที่อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการในการจัดงานเล่นน้ำสงกรานต์คลองส่งน้ำเขื่อนแม่กวงอุดมธาราซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 เมษายนและจัดงานวันไหลต่อเนื่องอีกครั้งระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 เมษายน โดยอ้างว่าผู้จัดงานซึ่งเป็นคนนอกพื้นที่ได้เรียกเก็บค่าเช่าแผงจากผู้ค้ารายละ 1,500 บาทพร้อมกับเรียกร้องสิทธิ์ให้กับชาวบ้านที่เคยมีรายได้จากการเปิดแผงขายอาหารและน้ำดื่มซึ่งที่ผ่านมามีการเรียกเก็บเงินค่าบริหารจัดการไม่เกิน 100 บาทเท่านั้น ด้านนายอัธยา อนบเพชรผู้อำนวยการเขื่อนแม่กวงอุดมธาราชี้แจงว่าได้ยกเลิกการขออนุญาตใช้พื้นที่สองฝั่งคลองส่งน้ำท้ายเขื่อนและได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจพร้อมยืนยันว่าเขื่อนมีหน้าที่ปล่อยน้ำตามรอบที่กำหนดไว้เท่านั้นไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆจากกลุ่มผู้จัดงาน ขณะที่ตัวแทนผู้จัดงานยอมรับว่ามีการเรียกเก็บเงินจากกลุ่มผู้ค้ารายละ 1,500 บาทเพื่อนำไปเป็นค่าจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยค่าจัดเก็บขยะค่าเครื่องเสียงและค่าใช้จ่ายอื่นๆ